สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้เราก็จะพามาดูพระเอกของเรา นะฮะ ชื่อว่า สียะลาครับ นี่เขาจะออกอย่างนี้แหละ นี่เลย นะครับ เป่าแสง เขาจะออกเป็นพุ่มอย่างนี้เลยครับ เนี่ยครับ โน่นแหละครับก็เต็มต้นแหละ ถือว่าเยอะเหมือนกันปีนี้ นะครับ โน่นเลย น่าจะเป็นไม้ทางใต้นะชื่อสีสียะลาเนี่ย <laughs> โน่นแหละครับ วันนั้นมาถ่ายยังไม่บานครับนี่บานเต็มที่แล้ว แต่ก็มีออกใหม่อยู่นะครับนะ มาเดี๋ยวจะซูมให้ดูกำลังออกอยู่ นะครับ นั่นคือกำลังออกใหม่ ยังไม่บานฮะ เนี่ยพอบานแล้วจะเต็มต้นเลยมองขึ้นไปเรียงหน้าลามหมดอะครับ มีทุกกิ่งครับ แต่ปีนู้นออกเยอะกว่านี้อีก อันนี้จะเป็นน้ำดอกไม้มะม่วงเราฮะ เดี๋ยวทางนี้โอ้มันย้อนแสงเกิด นะฮะ ใน ตรงนี้เยอะหน่อย ซูมให้ดู นี่ครับ ข้างบนนู้นก็มีครับข้างบนนู้น ตอนนี้ก็ไม้ประมาณ ไม่ถึงยี่สิบเมตรนะครับ ไม้เป็นขนาดนี้ครับไม่ไม่สูงใหญ่ สามสิบสี่สิบเมตรเหมือนพวก พยอมพวกอะไรพวกนี้ อันจะสูงลิบเลย นะครับ ปีนั้นผมถ่ายลงหน้าปกเฟซโอ้ยคนทักมาเต็มเลย อยากได้จัง <laughs> อยากได้ก็ต้องซื้อเอาสิครับก่อนจะปลูกนี่ก็ อันนี้ผมซื้อมาต้นหนึ่งประมาณ เมตรห้าสิบนะครับ เนี่ยก็โตขนาดนี้ ก็หลายปีกี่ปีแล้ว ห้าปีหกปีครับ นี่ครับ อ่าแล้วเราไปดูไอ้นู้นอีก นี่ก็ออกเยอะละ อโศกน้ำสีส้มอ่าวันนั้นมาดูก็ยังบานไม่เยอะ อันนี้ก็เต็มต้นเหมือนกันเลย คนละพันกับตัวนั้นนะครับ เนี่ย นะครับ เขาจะออกเต็มต้นเหมือนกัน เอออันนี้ เก๊กฮวยฮะเก๊กฮวยก็มีดอกครับนี่ เก๊กฮวยที่เรา ที่เขามาขาย ชงอะไรกิน นี่ไหมทองครับ นะไหมทองเนี่ยเป็นอย่างนี้ จะออกมาแบบนี้ไหมทองฮะ น่าจะเรียกมันตรงนี้มั้งตั้งชื่อว่าไหมทอง มันเป็นตระกูลเหมือนกับเอื้องไหมนานะครับ แต่อันนี้เขาเรียกเอื้องไหมทอง แต่กลีบมันก็สีแดงเหมือนกันแต่มันจะออกมา ออกกลีบดอกมาเป็น สีทองครับเนี่ยสีทอง เรามาดูนี่กันต่อ นะครับ ก็จะออกหน้านี้แหละครับ หน้าหนาว กลางๆหน้าหนาวไปปลายหน้าหนาว ไม้บางชนิดก็ออกต้นหนาวครับ ปลายฝนต้นหนาว แต่นี้จะมากลางๆแล้วจะใกล้จะหมดหน้าหนาวแล้ว นะครับกระดิน แต่ผมพยายามอันย้อยๆนี่จะตัดด้วย จะตัดไม่ให้มันลงมาย้อยมันหาหาพื้น สนามหญ้ามากนะฮะกลัวหญ้ามันจะไม่สวย อันนี้หมดหมดดอกแล้วผมก็จะตัดแต่งข้างล่างนะครับข้างบนก็ปล่อยมัน ข้างบนผมก็ปล่อยแต่มันก็ไม่สูงนะครับไม่สูงขึ้นไป แต่นั้นกำลังจะออกครับยังยังไม่ออกยังไม่บานยังไม่บานออกแล้วแต่ยังไม่บาน ครับ วันนี้จะให้ดูดอกไม้ล้วนๆครับ นะครับ นี่เลย แต่นี่ออกก่อนเขาจะโรยแล้วตอนนี้เตรียมจะโรยแล้ว นะครับ นี่ครับ อ่า ดูข้างในต้นสิ เป็นไงอ่าใต้ต้นเนี้ย นี่ครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ชอบดอกไม้ ผมถึงทำงานจัดสวน <laughs> อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ขิงอินโดครับ บ้านเราก็เรียกขิงแดง นะครับนี่ขิงแดง นะครับ มีอย่างผมก็มี อ่า อะโวคาโด อ่ากำลังออกดอกกัน <laughs> จะเป็นอย่างเงี้ยต้นนี้ ปีที่แล้วก็ออกขนาดนี้แต่ไม่ติดลูกร่วงหมด เป็นเพราะอะไร นะครับ เจ้านายก็ถามมาติดกี่ลูก ผมบอกมันร่วงหมดแล้ว โอ้ย เลยไม่ได้กินกับเขาบอก ก็อันนี้ก็อะโวคาโดนะครับ แต่มันคนละพันธุ์กับต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นต้นสูงพันธุ์สูง ต้นจะสูงลิบเลยแหละ อันนี้มันไม่สูงมากหรอกครับ ไปดูอะไรอีกทีนี้ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู อ่าพยอมครับ เนี่ยเจจะตัวลายมากินแล้ว ยังไม่สุกแต่กินก่อนแล้วครับ <laughs> เห็นนะ กระรอก เนี่ยครับ ส่วนมากจะปลูกให้กระรอกกิน พวก มะยมชิด พวกมะปราง เขาจะกินหมดเลย อ่ะ เราไปดูพยอมกัน นี่เลยครับพยอม หอมตลบอบอวนหอมมาก ครับเนี่ย ดอกขาวเต็มต้นเลยนะครับ จะเป็นไม้สูงครับตรงนี้ประมาณสามสิบเมตรอะไร ครับ นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูอโศกสปันอีก มันเป็นหน้าตาเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้จะเป็น อ่า อ่าอะไรประดู่แดงครับ เนี่ยถ้าเขาจะออกดอกเนี่ยเขาจะจะร่วงใบจะร่วงหมดต้นเลย ที่แรกผมก็นึกตกใจมันตายหรือเปล่า <laughs> ตั้งหน่อยออกดอกมา ดอกแดงเต็มๆถ้ามีดอกมาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู อันนี้คือประดู่เหลืองนะฮะ อันนี้สีตังก็ไม่ออก ปกติเขาจะร่วงเขาจะออกดอกเพราะมันอยู่ในร่มหรือเปล่าไม่รู้ สีตังสีตัง โอ้ยเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องแต่งอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันเยอะแล้ว อ่ามีพิเศษอีกอย่างครับอ่า นี่ครับ ออกดอกไปตานี้กำลังออก นี่ครับ นี่เลย เอ๊ะต้นอะไรลืมไปละ <laughs> นี่ครับ กำลังออกเต็มเลยตอนนี้ ลืมชื่อไปแล้ว เนี่ยเขาจะแตกหน่ออย่างนี้ครับ เนี่ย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  พอต้นแก่ตายไป อย่างเงี้ย เขาก็จะขึ้นแทนกันมานี่คือดอกตัวนี้ดอก เขาจะตัดไป เวลาใส่บาตร เขาก็จะตัดดอกอันนี้แหละ ดอกอะไรผมก็ลืมไปละ <laughs> หลายอย่าง นี่ครับดอกเขาจะเป็นอย่างนี้เหมือนดอกบัว ฮะ มีสองสีนะครับ อันนี้สีส้มอันนี้สีชมพูออกชมพูฮะ อันนี้ผมก็ลืมชื่อเนี่ยเนี่ยนะจะออก นี่ครับ ครับเขาจะออกดอกอย่างนี้ เต็มไปหมดเลย แต่ลืมชื่อ อันนี้จะเป็นไหมเงินนะ ครับ มีไหมทองไหมเงินฮะ นี่น่าจะเป็นไหมเงิน มาดูตัวนี้ ซ่านใหญ่ฮะ แต่อีกชื่อชื่ออะไรไม่รู้ผมว่า ดอกเขาจะบานใหญ่เลยนะครับ เนี่ย ก็กินได้นะอันเนี้ย แต่ผมไม่เคยลอง อันนี้เดี๋ยวก็แตกออกดอกนะครับ ลูกเลอเลย มีอะไรอีก พระพึงใหญ่ครับตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อให้ อันนี้เข็มอลาสก้านะครับ นี่ครับเข็มอลาสก้า แล้วก็กลับไปดูตัวนู้นโอ้โหพระเอกพระเอก เอาครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ท่านดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กด subscribe ให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ